หลังจากวงการนักเขียนต้องสูญเสียนักประพันธ์ชั้นครูเจ้าของนามปากกาชื่อดังทมยันตี หรือคุณหญิงวิมล ศิริไพบูลย์ที่จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาครับ ในวัย 85 ปี และเมื่อวานนี้ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายตามคำสั่งของคุณทมยันตีที่เคยฝากไว้กับครอบครัว คุณปิลันธน์ สภานนท์หลานชายของคุณทมยันตีเผยครับว่าตอนนี้ครอบครัวกำลังทำโปรเจกต์นำบทประพันธ์ของคุณยายมาทำภาพยนตร์ 4 เรื่อง แต่ยังบอกอะไรมากไม่ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณยายอยากจะให้เกิดขึ้นครับ
ก็เสียใจอะครับเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เราก็มีงานค้างกันอยู่
ค่ะ
นะฮะที่เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้อะไรเงี้ยเรากำลังเขียนบทภาพยนตร์อยู่ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องทำให้มันสำเร็จนะฮะคุณยายแล้วก็คุณกุณฑลคุณยอดด้วยแล้วก็ผมเป็นผู้กำกับหนังผี2เรื่องอะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งมันเป็น หนัง แฟนตาซีอะครับ แล้วก็มีสารคดีมี documentary นิดหน่อย ที่เป็นสิ่งที่คุณยายอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับหนังทุกเรื่องที่เราทำเนี่ยเป็นบทประพันธ์ของคุณยายทั้งหมดเลย
อันนี้บทประพันธ์เคยตีพิมพ์ออกมาหรือยังคะ
พิมพ์แล้วฮะพิมพ์แล้วฮะ
แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าจะหยิบเรื่องไหนมาทำ
ยังบอกไม่ได้ครับอยากจะให้คุณยายช่วยดลบันดาลให้โปรเจกต์ของเราทั้งหมดเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ คุณยายจะได้ มีความสุขกับมันแล้วก็ดูพวกเราจากบนสวรรค์นะฮะ
นอกจากนี้ครับยังมีคนบันเทิงอย่างไก่ วรายุฑและตู่ นันทิดาที่เคยร่วมงานกับคุณทมยันตีมาร่วมอาลัยท่านเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครับ
พี่ร่วมงานได้สมัยตั้งแต่เรายังเริ่มทำละครใหม่ๆเรียกท่านว่าป้าอีท
ค่ะ
แล้วก็ป้าอีทก็เรียกเราว่านางไก่ คือคำนี้จะติดปากป้าอีทตลอดเวลานางไก่ป้าอีท
อืม
เรื่องแรกที่ทำเรื่องสุดหัวใจ สุดหัวใจพ่อไก่แจ้สิ้นสวาทพ่อครัวหัวป่า <laughs> ประมาณสิ้นสวาทแล้วก็มีในฝันล่มฉัตร แล้วก็มาสุดท้ายคือดั่งดวงหฤทัยป้าอีทเนี่ยเป็นอะไรที่ พี่ไก่ใช้นวนิยายท่านเยอะที่สุดในบรรดาผู้จัดก็ว่าได้ท่านละเอียดมากท่านจะดูแล้วใครเล่นคนไหนเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีส่วนช่วยเลือกแบบนักแสดงด้วยไหมคะว่า
มีตอนทำในฝันแกบอกว่าจะเอาลลิตาเป็นคนนี้เออดีว่ะเฮ้ยแต่คนนี้นะฉันว่า เป็นป้าว่าเป็นโอวรุฒโอเคเลยป้าเดี๋ยวหนูไปติดต่อของคุณทมยันตีเหรอคะรักในฝัน นะฮะเพราะว่าเป็นอะไรที่ยากมากตั้งแต่ทำละครยากที่สุดเพราะเป็นจดหมาย
ค่ะ
แล้วป้าอีทก็บอกว่าป้ารักเรื่องนี้มาก
ยังมีโครงการที่จะนำวรรณกรรมของท่านเรื่องไหนมาทำ
เออ
ก็มีอยู่ค่ะคุยกับพี่ยอดไว้นะฮะตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ
บอก เดี๋ยวให้ถึงเวลาให้หมดระยะคนที่เริ่มเห่ออะไรแปลกๆไปก่อนแล้วก็คงกลับมาทำอีกเพราะว่า นวนิยายของท่านเนี่ยไม่มีวันตาย
ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็น หน้าหนึ่งในชีวิตของพี่ที่พี่ได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือว่าท่านเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่นะ <laughs> ยิ่งใหญ่สำหรับเป็นนักประพันธ์ที่ต้องแบบจดจำไปตลอดชีวิตเลยค่ะดีใจมากถ้าย้อนเวลากลับไปแล้วภูมิใจค่ะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ ครอบครัวได้เผยครับว่าจะนำอัฐิของคุณวิมลกลับมาไว้ที่บ้านล้านนาเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ตามที่ท่านเคยสั่งไว้เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ